สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น Swordsoul นะครับ ตอนนี้ทอยเหรียญชนะนะ เริ่มก่อนครับ มือแรกนี่ ถ้าไม่นับว่าไม่มี hand trap ครับ ถือว่าค่อนข้างดีนะ มีทั้งโมเยครับ มีลองโยนด้วย แล้วก็เป็นโปรตอครับ โปรตอที่ขึ้นมือบ่อยนะ ดีมากๆเลยทำให้แบบถ้าเกิดเราแบบไม่โดนขัดเยอะครับ ยังไงโปรตอก็ได้ลงนะ ลงปุ๊บประกาศมืดครับ ใน meta นี้ยังไงก็น่าจะได้เปรียบนะ ตรงนี้เริ่มก่อนครับ เดี๋ยวเริ่มเลย เม็ดหนึ่งครับ ก็มีโมเยก็ใช้โมเยครับก็ถ้าเกิดสมมติโมเยโดนอะไรแบบแป๊กไปเงี้ย เรายังมีลองโยนครับ ลองโยนไม้2นะ ลงปุ๊บส่งใครดีส่งมังกรน้ำก็ได้สเปรย์แล้วก็ขึ้นเป็นบาลอนอะไรก็ว่าไปนะ ตรงนี้โมเยครับ ไปก่อนเลย เอฟเฟก โชว์เป็นมังกรน้ำครับ โห maxx c นะ และ maxx c ตอนเทียบ ไม่มีของขัดเลยนะ maxx c ฝ่ายตรงข้ามนี่ resolve รัวๆนะ ไม่น่าเชื่อเลย มหัศจรรย์สุดๆ resolve ครับ ทีนี้เราจะไปท่าที่แบบเป็นท่าเต็มไม่ได้ครับ เพราะว่าไอ Swordsoul เนี่ย ถ้าโดน maxx c ครับ มันจะค่อนข้างหนักนะ เพราะว่ามันสร้างโทเค็นใช่ไหมแล้วก็ synchro แล้วก็สเปรย์สร้าง token synchro ครับ ฝั่งครับจะได้จั่วเยอะมากๆนะ ต่อให้เรามีเป็นแบบแกนมาสเตอร์คู่กับไอเนี่ย ลองโยนเงี้ย แล้วลงโปรตอได้เงี้ย ฝั่งข้ามจะมือเยอะเกินไปนะ ไม่น่าจะสู้ได้ครับ เพราะงั้นมันก็ต้องเล่นแบบสั้นๆเนี่ยแหละ synchro ครับเป็นแกนมาสเตอร์ ตรงนี้จะได้จั่วขึ้นมือนะ ก็เดี๋ยว chain หนึ่งใช่จะ search ครับ แล้วก็โมเยจั่ว ก็เดี๋ยวจั่ว ใครสักคนละเก่งๆขึ้นมาช่วย resolve ครับ จั่วเลย จั่วค่อนข้างเก่งครับ จั่วเป็นอุลาลานะ จริงๆอ่ะมันจะเก่งกว่านี้ถ้าเกิดมันจั่วขึ้นมามือแรกนะ อันนี้ก็ช่วยไม่ได้จริง ไม่เป็นไรครับ ตรงนี้เราไปต่อนะ แกนมาสเตอร์ครับปกติจะ search ลองโยนใช่ไหมตรงนี้เราจะจบแค่นี้ละ เรา search เป็นกับดักครับ เป็น Blackout เดี๋ยวพอฉุกเฉินจริงครับ ตรงนี้เราจะมี1 negate ใช่ไหมแล้วก็มี Blackout ครับ ยิงการ์ดฝั่งครับได้2ใบ มีอุลาระด้วย ก็น่าจะพอทำอะไรได้บ้างละมั้ง เสร็จปุ๊บผ่านเลย ไม่หนึ่งครับ โห normal snow นะ ไอ้ snow นี่ก็น่ารำคาญครับ มันบังคับเรา negate ใช่เพราะว่ามันลงปุ๊บมันจะสั่งคว่ำ mon หนึ่งตัวครับ และนี่ป้องกันแค่1,000เดียวครับ เพราะงั้นก็ negate ทิ้งไปแหละ มันบังคับทำอยู่แล้วเนาะเฟกของแกมาสเตอร์ครับ รีมูฟเลย negate เพราะไงครับ ตาหน้าครับ เราถือลองยวนนะ กับไอเอเคเซียครับ ยังไงตาหน้าเราได้เล่นแน่ๆนะ เหลือแค่ว่าเอา turn นี้ให้รอดก่อน โหฮาร์บีดนะ ก็เป็น Tearlaments ครับ มีฮาร์บีดด้วย Blackout นี่ไม่ประโยชน์ละ ทีนี้ก็รับกรรมอย่างเดียวครับ เหลือแค่ว่าอูราลาครับจะช่วยได้หรือเปล่านะ resolve เลย โหมืออย่างดีครับ มีเรโนฮาร์ดด้วยนะ อันนี้ก็คือทิ้งปุ๊บใช่แล้วถ้าเกิดมือเขาถือพวก Tearlaments เนี่ยก็ทิ้งใช่แล้วก็ชุบขึ้นมาโม่ต่อได้นะ เอฟเฟกต์เรโนฮาร์ดเลย ถ้าเกิดการ์ดใบนี้ถูกส่งลงหลุมด้วยเอฟเฟกต์การ์ด สามารถส่ง Tearlaments การ์ด1ใบจากมือลงหลุมได้ แล้วก็ชุบมันขึ้นมา ส่งเป็นสครีมครับโหคู่นี้ก็ใช้ได้นะ สครีมตกหลุมครับจะได้ search กับดักขึ้นมือครับแปลว่ามือน่าจะเก่งกว่าสครีมนะเพราะจริง แปะสครีมก่อนน่าจะเก่งกว่าหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่าช่างมาแล้วกัน สครีมครับตกหลุมจะ search 1ใบ โอ้มีปิด chain ด้วยนะตอนแรกกะว่าจะโยนแบบอุระขัดตรงนี้ค่ะแบบนิ่มๆเลยแต่ว่าตรงนี้ก็โดนโม่นะ search ครับ search เป็นซูลิก ได้เกฟเฟกมอนด้วย แต่ตรงนี้ถ้ามีแค่นี้ครับไม่น่ามีปัญหานะเพราะเดี๋ยวเราลงอีเคเซียไปล่อก่อนใช่ไหมอีเคเซียมันไม่โดน negate อยู่แล้วเพราะว่ามันจะต้องเล็งเป้าใช่ไหมนี่เล็งเป้าครับอีเคเซีย warp หนีได้เนาะ ที่เป็นฮันนิสครับแล้วก็ฮันนิสตกหลุมฟิวชั่น ออกไปคีคารอครับ ทีนี้ครับลงไปคีคารอนะคีคารอก็มีเทคใช่ไหมที่ว่าจะเอาพวก Tearlaments จาก deck ครับเลือกได้ว่าจะลงหลุมหรือจะขึ้นมือตัวนี้ครับเราก็ต้องวัดดวงละขัดตรงนี้แหละแล้วก็วัดเอาครับว่าฝั่งข้ามมีมอน Tearlaments บนมือหรือเปล่าเพราะถ้าเกิดไม่มีมอน Tearlaments ครับ ฝั่งข้ามจะไม่สามารถใช้เฟกอันนี้ได้นะที่ว่าส่งตัวเองลงหลุมแล้วก็โม่อะไรเงี้ยเพราะงั้นขัดตรงนี้แหละเดี๋ยวโดนตั้งตัวใหญ่จะลำบาก เวลาเลยเดเกะครับลุ้นเอา ดีโซครับ เรียบร้อยครับไม่มีนะตรงนี้เซต2ใบครับใบนึงเป็นซูลิกแน่ๆครับอีกใบเป็นอะไรก็ไม่รู้นะแล้วก็ด้วยความที่เรามีโปรตอสครับถ้าโปรตอสลงได้ปุ๊บและประกาศมืดอ่ะน่าจะชนะได้เลยนะเพราะว่า ไอ้พวกคีคารอสกับตัวใหญ่อ่ะลูคารอสก็เป็นมืดจ้ะแต่ว่ามีไคลิโดฮาร์ดมาที่เป็นธาตุน้ำถ้าจะไม่ผิดนะ เข้าใจครับตัวเลย โอ้โหยูริแมทอะ ถ้าเกิดจะตีเลยเงี้ยแล้วใช้ปุ๊บเนี่ยมันจะมี2ใบฮะมันจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับเพราะงั้นเดี๋ยวเราเล่นอย่างอื่นไปก่อนก็ได้ถ้าเกิดเล่นแล้วไม่ได้จริงๆครับค่อยใช้ยูริแมทเป็นแบบไม้สุดท้ายก็ไม่เสียเนาะ เมนหนึ่งครับฝั่งข้ามมีมอนเยอะกว่าครับอีเคเซียสเปรย์ได้สเปรย์เลย แล้วก็ทีวิวครับเรียกเป็นใครสักคนออกมาครับที่มันเก่งๆโหมือถือเคาน์เตอร์นะ ก็คือเป็นเคาน์เตอร์กับซูริกครับก็ ค่อนข้างยากลำบากนะ รีซบเลย แล้วก็ไอ้นี่ตกหลุมได้เลยนะ ไม่ได้เลยเหรอตัวนี้เราไปต่อครับไม้ต่อไปครับเป็นลองยวนครับที่ถือรอไว้แต่แรกนะ ทิ้งเลยสเปรย์ครับ ทีนี้สำเร็จแล้วครับไอ้นี่มันเป็นซูริกใช่มันต้องชี้มอนบนสนามครับส่วนไอ้ลองยวนครับมันสเปรย์พร้อมกับสร้างโทเค็นนะเป็นเอฟเฟกต์บนมือนะเพราะงั้นซูริกใช้ไม่ได้ครับตัวนี้เราก็ขึ้นบาลอนครับพอบาลอนตั้งเสร็จปุ๊บสะดวกแล้วเราก็ลงเป็นโฟตอสลงไปตีสุดท้ายก็จบไปเลย ซิงโค เป็นบาลอนครับ แล้วก็ลองยวนนะยิงไลน์ 1,200เรียบร้อย ก็ประมาณนี้ครับผมลองยัวมันก็เก่งมากๆนะเพราะว่าเอฟเฟกต์สร้างโทเค็นนะมันเป็นเอฟเฟกต์ที่ว่าใช้บนมือใช่พวกอีเปอร์เวลเลอร์เงี้ยยังไงก็ขวางลองยัวไม่ได้นะได้ทิ้งปุ๊บเนี่ยถ้าไม่โดน maxx c ต่อให้โดน maxx c ปุ๊บเราก็ลงไปเราก็ synchro ได้อยู่ดีนะแต่ว่าลองยวนอ่ะโดน maxx c จะหนักหน่อยครับเพราะว่ามันสเปรย์ใช่สร้างโทเค็นแล้วค่อย synchro อะไรเงี้ยจะโดนจั่วเยอะมากๆก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมก็เดี๋ยวไปดู list ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น list ของ deck Tearlaments นะครับก็เพิ่ง re-rank มานะคนก็คงแบบ เล่นแบบ deck เข้มๆนะอันนี้ก็เป็น Tearlaments ฮอลัสครับก็เต็มสูบนะใส่ของเยอะมากเดี๋ยวดู main deck ครับใบแรกเป็นเวเลอร์นะล็อกเบิร์ดแม็กซี่มีเต่าด้วยเพราะว่ามีไอ้นี่ เลโบบิท อุลละฮันนิสสโน ซีแมชิเลนเลโดฮาร์ดเกลโดมูโดล่าเดซูโดเฟนเลีย แล้วก็เป็น Tearlaments คาชาครับ ทิ้งสัตว์ลง3แล้วก็ตัวธนูกับลิงไม่ได้ใส่ตัวนกนะก็คงใส่มาแค่นี้ก็เก่งมากๆละ นิบิลุ สุสานคนโง่เซิร์นักรบโมเวทตัดหญ้าก็ได้60ใบครับตัดหญ้าก็ต้องใส่นะ พัดเก่าครับ อันนี้เป็นกีฟพัดใหม่ฟิล Tearlaments ฟิลคาชาฟิลฮอลัสสคีมโลงซูเปอร์วิชั่นอยากกระสาหมดเลยนะเวอร์สุดๆชี้นิ้วชี้ดาบครับดรอปเลตฮาร์ดบีทฮาร์ดบีทก็ใบเดียวก็ขึ้นมือนะแบบโหตรงนั้นไม่น่าโดนเลย อิมเปอร์ครับเลโบบิทและก็กระดาษ Tearlaments นะเอ็กต้าก็เป็นพวก Tearlaments กับพวกฮอลัสใช่ที่จะเป็นแบบแรง8อะไรอย่างนี้ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ Tearlaments นะครับเดี๋ยวไปดูตาย2ต่อครับ อันนี้ก็จะเป็นตาย2นะครับตอนนี้ก็ทอยเหรียญชนะรัวๆนะสงสัยเพิ่งเริ่มแรงใหม่มั้งก็เลยแบบทอยเหรียญชนะนะตัวนี้เริ่มก่อนครับมือแรก อันนี้สลับกับเมื่อตะกี้นะเมื่อตะกี้แบบมีของเล่นใช่ไม่มี hand trap ครับอันนี้มีของช่วย run ครับแต่ว่าตัวเล่นเล่นไม่ได้นะไอ้มังกรนี่ขึ้นมา2ตัวนะไอ้เนี่ยขึ้นบ่อยผิดปกติสุดๆไปเลย ตัวนี้ก็ช่วยไม่ได้ครับเราเล่นได้ ถ้าจะจำกัดมากๆนะเราก็เล่นเท่าที่มีไปก่อนแหละ ขั้นแรกครับสเปรย์นะ มังกรแสงลงไปเลย แล้วก็ลิงก์ครับ ออกเป็นเด็กออกมาก่อน แล้วก็เอฟเฟกต์มังกรแสงครับมีมอนที่ไม่มีเอฟเฟกต์นะรีมูฟมาครับแล้วก็สเปรย์เพื่อนได้ ออกเป็นมังกรมืดครับก็จับทำมารอๆไว้ก่อนนะเพราะตรงนี้เราไปไหนต่อไม่ได้ครับจูเนอร์ก็มีใช่แล้วตัวลิงก์เทียบลิงก์ต่อมามันก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะ จะลิงก์ตั้งเป็น ไอ้นี่ไว้ก็ไม่ใช่เรื่องนะตัวนี้ก็ผ่านไปอย่างนี้แหละ เซตสองครับแล้วผ่านเลย ตัวนี้ก็หวังว่า ชีนิ้วกับอิมเปอร์ครับจะช่วยเราได้นะเพราะถ้าเกิดบอร์ดเรายังดีอยู่เงี้ยตาหน้าน่าจะพอทำอะไรได้บ้าง ไม่หนึ่งครับ โหซอมฟอสนะมาจากไหนเนี่ย หรือจะเป็นโมนาดก็ไม่แน่เหมือนกันนะเพิ่ง re-rank มาครับคนก็จัด deck แปลกๆมาเล่นกันเยอะอยู่ ทีนี้มังกรมืดครับอ๋อทีนี้ ไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่ครับทีนี้ซวยแล้วนะเพราะว่า ด้วยความที่เป็น TrueDraco ครับ คนเล่นค่อนข้างน้อยนะแต่ว่า deck มันเป็น deck แบบที่แบบเป็น anti-meta floodgate เลยประมาณหนึ่งเลย อาจจะเพราะว่าการ์ดจริงครับการ์ดจริงทำท่าจะปลดตัวหัวหน้ามานะไอ้ Masterpiece ครับคนก็เลยเอากลับมาเล่นกันมั้งไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่านะ ตัวนี้เป็นตัวแดงครับไอ้พวกนี้ครับมันมีเทคที่บอกว่า สามารถ tribute พวกเวทกับดักหงายหน้าใน soul ข้างหลังครับเพื่อลงได้นะ แล้วก็ turn ละครั้งครับถ้าเกิดฝั่งข้าม activate card หรือเอฟเฟกในขณะที่ไอ้ตัวนี้อยู่บนสนามฝั่งข้าม speed 2ครับสามารถเอา ไอ้เวทต่อเนื่องครับ TrueDraco หรือ True King อ่ะเอามาแปะข้างหลังได้เลยนะพอแปะเสร็จปุ๊บเขาก็จะให้เทคเทียบ tribute ต่อนู่นนั่นได้ต่อเลยยาวๆตัวนี้เสร็จปุ๊บเขาแปะเป็นเวทต่อครับ ใบนี้สามารถชี้ TrueDraco หรือ True King ในหลุมเอาตัวนี้ไม่น่าใช้นะครับแค่เอามา tribute เฉยๆนะ ทีนี้ครับโลเขียวนะไอเขียวนี่ค่อนข้างเก่งนะ แล้วก็เอฟเฟกของไอพวกเวทพวกเนี้ยครับเวทกับดักแกงเขาอ่ะมันจะน่ารำคาญมากๆนะพวกเวทมันจะมีเทคที่ว่าถ้าการไปที่ถูกส่งจากโซนข้างหลังลงหลุมครับ จะได้จิ้มหลังหนึ่งใบ ส่วนพวกกับดักครับถ้าเกิดกับดักออกจากแถวหลังครับจะได้ยิง monster หนึ่งทีนะค่อนข้างน่ารำคาญประมาณนึงเลย ไอโดนตีต่อครับ อ๋อลืมไปเอฟเฟกไอเขียวนี่น่าคล้ายๆกันนะ เทละครั้งถ้าเกิดฝั่งข้าม activate card หรือเอฟเฟกในขณะที่ control นี่ สามารถเอาอ๋ออันนี้กับดักนะไอ้นี่น่าจะเอาเวทมาแปะ กับดักเก่งครับเพราะกับดักมีกับดักเทียบอย่างที่บอกครับมันเป็นเทคยิงตรงนี้นั่นเนาะ แล้วมือเรากลางมากเลยนะ โหเซต2ด้วย เอาเลยครับโจเลย โหลองยวนนะ ลองยวนก็ ไม่แน่ใจทำอะไรดี ไม่หนึ่งครับ ตัวนี้บอลโล่งครับสเปรย์มังกรแสงไปก่อนเลย พอเอฟเฟกต์พวกนี้ครับมันจะเอากับดักมาแปะได้นะอย่างที่บอก รีโซครับ ออกเป็นกับดักนะ กับดักก็นี่ครับอย่างที่บอกนะถ้าการ์ดใบนี้ถูกส่งจากโซนข้างหลังลงหลุม สามารถสั่ง ยิงมอนฝั่งข้ามได้หนึ่งตัวแล้วก็มีเทคที่ว่าถ้าเกิดมันมาแปะครับ turn นี้เขาสามารถ tribute ได้แต่ว่าเขาไม่ได้มีมอนครับก็คงไม่โดน tribute นั่นแหละสเปรย์ครับ เสร็จปุ๊บลิงก์ต่อเลย ออกเป็นมองครับ ตอนนี้ไอ้กับดักที่ครับน่ารำคาญนะเรามีมังกรมืดครับรีมูฟและดีดทิ้งไปก่อนเลย เพราะว่าเทคมาครับถ้าเกิดสมมติเราจะสู้อย่างเงี้ยมันมีเทคที่ว่าเนี่ยชี้ TrueDraco หรือ True King ครับทำลายทิ้งแล้วก็ จะ หาพลัง monster ฝั่งข้ามนะก็คือลดพลังมอนเราทำให้เราตีไม่ค่อยผ่านนะเพราะว่าไอ้พวกนี้ครับมันใหญ่นะ2425พอก็ดีดทิ้งไปก่อนเลย แล้วก็เฟกไอ้ตัวแดงครับถ้าเกิดเราเล่นการ์ดนะเขาก็จะได้เอาเวทต่อเนื่องมาแปะต่ออีก ดีซบเลย เอามาเลือกขึ้นมือได้ด้วยเหรอดูก่อนสิ แต่ละครั้ง จาก deck อ๋อเลือกได้นะว่าจะ active หรือจะขึ้นมือครับไอ้นี่ก็ขึ้นมือก็เก่งนะ มันก็ที่ว่าเอายัดจั่วใช่ไหม อันนี้ครับ เฮ้ยเราไปต่อครับ control มอนไม่มีเอฟเฟกครับเอฟเฟกต์มังกรแสงรีมูฟมันสเปรย์เพื่อนได้ ออกเป็นตัวธาตุดินครับเสร็จปุ๊บลิงก์ต่อเลย ออกเป็นชาแมนครับเพราะเดี๋ยวเราต้องไล่จิ้มหลังนะเดี๋ยวชาแมนทิ้งใช่ทิ้งปุ๊บชุบ1ตัวแล้วค่อยเล่นต่อ ชาแมนครับ ทิ้งมือ1ใบครับ ไอชิดาบนี่ไม่ต้องได้ใช้แล้วเพราะว่าเรารู้มือฝั่งข้ามแล้วใช่ปะล่ะทิ้งเสร็จปุ๊บชุบมอน1ตัว ชุบเป็นมอนนี่แหละ แล้วก็เอฟเฟกของมังกรดินครับ ถ้าเกิดมีมอนไม่มีเอฟเฟกจ้ะรีมูฟแล้วก็เก็บเพื่อนๆมาครับขึ้นมือพอเก็บปุ๊บไอลองโยนบนมือครับมันจะได้มีคอไปทิ้งละพอทิ้งเสร็จปุ๊บสเปรย์ขึ้น10ดาวจะให้สู้ต่อได้ ขึ้นไปเลย แล้วก็เอฟเฟกของไอ้นี่ครับลองโยนนะ ทิ้งสเปรย์ ซาโทเค็นครับ แล้วก็ synchro ต่อเลย ตรงนี้ ด้วยความที่ deck ฝั่งข้ามครับมันเล่นพวกเวทกับดักใช่ไหมแปะปุ๊บแล้วจะ tribute ครับเพราะงั้นไอ้ตัวนี้อาจจะเก่งก็ได้มั้งก็เดี๋ยวลองใช้ดูนะก็ถ้าเกิดฝั่งข้ามเล่นเวทหรือกับดักครับมันจะรีมูฟทิ้งได้นะ ก็น่าจะพอทำอะไรได้บ้างนะแล้วถ้าเกิดเขาสเปรย์มอนเนี้ยมันก็รีมูฟทิ้งได้ด้วยแต่ว่าไอ้พวกนี้มันเป็น tribute ป่ะไม่รู้นะ ช่างมาละกัน เอฟเฟกต์ลองอยู่ครับยิงไร1,200แล้วก็ไปเทิร์นเลยครับกาตีนะเคบอกครับ แล้วก็เอามองตีต่อครับเอฟเฟกต์ผู้หญิงนะถ้าเกิดมีมอนปกติครับตีก็ยิงการ์ดได้ใบหนึ่ง แล้วก็ยิงเลย ยิงเสร็จปุ๊บ monster เปียกครับมองก็ตีต่อครับแล้วก็ผู้หญิงตีตามไปเรื่อยๆ ผ่านเลย ทีนี้ต้องลุ้นแล้วครับว่าเขาจะจั่วมอนหรือเปล่านะเพราะว่าไอ้คู่นี้ไม่ใช่มอนใช่ไหมแล้วก็สองใบนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรที่แบบเสกมอนได้ครับและเด็กเขาครับถ้าเกิดมอนมันขาดช่วงอ่ะมันก็จะเล่นต่อไม่ค่อยได้ละ อ่ะเรียบร้อยนะ ก็ไอตัวเนี่ยลองยวนตัวเนี้ยก็ ถ้าได้เล่นจังหวะดีๆก็อาจจะเก่งก็ได้มั้งนะเพราะว่าตรงเนี้ยครับฝั่งข้ามมีไอใบเฮียบยัดจั่วก็จริงใช่พอเขาแปะปุ๊บเขาก็โดนรีมูฟทิ้งแล้วก็ยิง life นะสเปรย์ปุ๊บก็รีมูฟทิ้งยิง life ก็อาจจะเก่งใช้ได้ก็ได้มั้งก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดู list deck ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น list deck ของ deck เมื่อกี้ครับก็อย่างที่บอกนะมาเป็นแบบพวกเป็น floodgate ครับ anti-meta นะก็มีพวกริเวอรี่วาลอครับ summon limit แล้วก็ไอ เวทต่อเนื่องของพวกโมนาดครับถ้าเกิดไม่มี extra deck ก็จะใช้เอฟเฟกต์มอน extra deck ไม่ได้อะไรอย่างนี้ ก็ดู main deck ครับ ใบแรกนะเป็นตัวผู้หญิงครับ5ดาว แล้วก็ตัวไฟเนี่ยครับอย่างที่เห็นนะไอ้พวกเนี้ยมันเป็น5-6ดาวหมดเลยมันจะต้อง tribute พวกเวทครับ tribute เวท tribute กับดักในการลงอะไรเงี้ยถ้าเกิดแบบมอนมันขาดช่วงครับมันก็จะเล่นลำบากนะ อันนี้ก็ลูกแก่นี่เหมือนจะจั่วปะ ถ้าเกิดไม่มีการ์ดใน extra deck สามารถทำลายการเป็นเยก็โจหนึ่งก็คือแปะที่ extra deck ใช่แล้วก็ระเบิดทิ้งโจหนึ่งได้อะไรอย่างนี้ มีไฮแอบโลบด้วยแล้วก็อันนี้ ส่งเวทกระดักจากกระพัดครับแล้วก็จั่ว2นะก็จะมีใครอ่ะ ที่เป็นโมนาก็มีแค่นี้ป่ะ นี่โมนานะเพราะไอ้นี่ไม่น่าใช่เอาตอมฟอร์ก็ใช่เนาะติดชื่อหมดเลย ก็ค่อนข้างเก่งนะจั่ว2แล้วก็มารีมูฟใช่รีมูฟปุ๊บแล้วก็เวทกระดัก3ใบครับ ส่วนใหญ่เขาจะเอาไปกระดักนี่แหละแล้วก็แปะแล้วก็ห้ามเล่นเอฟเฟกต์เนาะ อันนี้ก็เป็นไหมูหัว deck ครับ Time Tearing ถัดไปก็เป็นไอ้นี่ครับ field Monarch นะ ถ้าเกิดฝั่งข้ามไม่ได้มี extra deck ครับ และเขา control มอนที่ tribute มาครับ ฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถเล่นมอนจาก extra deck ได้ ก็เป็นพวกเทียบ floodgate อะไรอย่างนี้แหละ แล้วก็ field ของ TrueDraco ครับ ไอ้นี่ก็เวทเมื่อกี้ ใช่ไหมอ่ะคนละใบนะใบนี้เหมือนจะเก่งกว่าถ้าจำไม่ผิด ในช่วง main phase สามารถจั่วเท่ากับจำนวน True King ที่ส่งลงหลุมได้ก็อาจจะเก่งละมั้ง Storm Force เมื่อกี้ครับ แล้วก็ยูริแมทดิวิดีวันหล่อครับ Summon Limit แล้วก็ไอโมนานี่ สั่งใช้งานได้ก็ต่อเมื่อ ไม่มีการใน extra deck ครับ และ control มอน tribute นะ negate effect ของมอนหงายหน้าทุกตัว นอกจากมอนที่ tribute ก็เป็น skill เดย์อะไรอย่างงี้ละมั้ง และ search ได้ด้วยนะ แล้วก็ลดเคยครับ ก็เป็นพวกลงมาปุ๊บก็จะ negate effect มอนที่ลง turn นั้น ไอ้กับดักครับ ก็กับดักก็มีเทคยิงมอนนะ ไอ้ใบนี้เหมือนจะชุบมาถ้าจำไม่ผิด ชี้ TrueDraco หนึ่งตัวในหลุมชุบนะ แต่เด็กเขาเล่นมอนน้อยครับ ก็เลยไม่ได้เล่นนะ ก็เลยเล่นเป็นแบบไอ้ใบ ลดพลังเอาแล้วกันนะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck TrueDraco นะ ก็ยังโชคดีครับที่แบบของฝั่งข้ามไม่ค่อยมีครับ แล้วแบบของเราโอเคใช้ได้อยู่นะ ไม่งั้นก็อาจจะลำบากได้เหมือนกันนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ